อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไร อะไรอะ อะไรอยู่ข้างบนนะจิ้งจกอะ もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Begin NeverEnd นั่นเองนะคะ ก็เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี Maker โหที่พี่กิฟไม่ได้เล่นมานานแสนนานแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราติดเกาะกันไป แล้วก็ติด Minecraft กันไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกมาจากเกาะแล้วก็ออกมาจาก Minecraft แล้วก็มากลับมาเล่น อาร์ พี จี Maker กันแล้วนะ รู้สึกว่าดูจากภาพนะคะน่าจะเป็นแนวสยองขวัญนะคะ เกมนี้สร้างโดยคนไทยนะคะ เป็นผลงานของน้องซานั่นเองนะคะ คือน้องซายเขาติดต่อพี่กิฟมาในเพจนะคะว่าเออพี่กิฟเนี่ยสร้างเกมขึ้นมานะคะ อยากให้พี่กิฟลองเล่นหน่อยพี่กิฟก็เลยโอเค คือน้องเขาติดต่อมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าพี่กิฟเพิ่งจะมีเวลานะคะ ก็เลยเพิ่งจะมาเล่นนะ ตัวเกมนะคะยังเป็นเกมเวอร์ชัน demo อยู่นะคะ แต่พี่กิฟก็เอามา test เล่นก่อนละกัน เพื่อให้แบบเหมือนอารมณ์ ดูว่าอ่าระบบเป็นยังไงเผื่อน้องเขาจะแก้ไขเพิ่มเติมอะไรยังไงนะอ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้พี่กิฟและก็น้องซานผู้สร้างเกมนี้ด้วยนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มนุษย์เราเริ่มต้นทุกอย่างด้วยความเชื่อ สร้างสรรค์และขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความเชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ศาสนา พิธีกรรม ทุกสิ่งอย่างล้วนเกิดขึ้นด้วยความเชื่อ แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ก็ต้องเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น แล้วพระเจ้าล่ะ เธอคิดว่าพระเจ้าเป็นความเชื่อหรือเปล่า โอ้ วิตายแล้วอุ้ยภาพใน อาร์ พี จี Maker ก็น่ารักอย่างนั้น โอ้ยน่ารัก ชินนุ่นนะคะ นี่ ที่นี่มัน ผมสีชมพูด้วย อุ้ย นะคลิปเดิน นี่เดินเองใช่ไหมตัวละครเดินเองนะคะพี่กิ๊ฟยังเดินไม่ได้ โรงเรียนงั้นเหรอจำไม่ได้เลยแฮะ ว่ามาที่นี่ได้ยังไงอะ โอ๊ย ทำไมปวดหัวขนาดนี้นะ ที่สำคัญนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะถึงจะไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้ยังไง แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้อยู่ที่นี่แน่ ก่อนหน้านี้เรา เรานิ่งเลยยืนนิ่ง ขยับไปได้ จะจำไม่ได้ ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ไหน ทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวละครเดินเองนะคะ ทำยังไงดี ทำไมเราถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ นอกจากชื่อตัวเองก็จำอะไรไม่ได้เลย โอ๊ย เจ็บ อยู่ในที่ที่ไม่รู้จักแบบนี้ตะโกนออกไปคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ค่อยๆเดินหาทางออกดีกว่า โอเค ใช้ลูกศรบังคับทิศทาง ปุ่ม Z และ Enter เพื่อสำรวจนะคะ ปุ่ม X เพื่อเรียกเมนู โอเค มี Z กับ X นะ ได้ ตำแหน่งที่มีเครื่องหมายตกใจอยู่คือตำแหน่งที่สามารถเก็บไอเทมต่างๆ โอเค กระดานชอล์กคือจุด save ของเกม คุณสามารถบันทึกเกมได้ที่กระดานชอล์กเท่านั้น และจำเป็นต้องใช้ไอเทมดินสอชอล์กในการบันทึกเกมแต่ละครั้ง ต้องใช้ดินสอชอล์กเลยเหรอ ชิบหายแล้ว ที่นี่อากาศอึดอัดจังแฮะ คงไม่แบบอยู่ๆก็ตายนะ ยังไม่ได้เซฟด้วย เฮ้ยเพิ่งออกดีกว่านะคะ ขอสำรวจก่อน กดวิ่งไม่ได้ใช่ไหม เอ่อ เหมือนจะเป็นประกาศอะไรสักอย่าง ประกาศจากผู้อำนวยการโรงเรียนมาโนดบูรณา ขณะนี้มีการสั่งปิดปรับปรุงอาคารเก่าสองหลัง ขอให้นักเรียนที่ใช้ห้องโฮมรูมในสองอาคารดังกล่าวย้ายมาเข้าโฮมรูมตามบริเวณต่างๆรอบโรงเรียนแทน จนกว่าจะมีการปรับปรุงเสร็จจนเสร็จสิ้นทางโรงเรียนจึงขอความร่วมมือ บุคลากรทุกคนห้ามเข้าใกล้เขตก่อสร้างเป็นอันขาด และขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกคนรวมถึงนักกีฬา เนื่องจากปีนี้โรงเรียนได้งดจัดกิจกรรมกีฬาสีจึงขอให้ทุกคนกลับบ้านทันทีภายในเวลาหก สี่โมงเย็นอ่ะ อย่างน้อยก็เราเราก็ได้รู้แล้วอย่างหนึ่งว่านี่คือโรงเรียนมาโนดบูรณา น่าจะเป็นโรงเรียนดังพอตัวเลยนะ เพราะเรายังคุ้นชื่อโรงเรียนอยู่เลย เอ๊ะ ที่หลังกระดาษมีอะไรสอดเอาไว้ด้วยอ่ะ ได้รับดินสอชอล์กสองแท่ง ว้าว เอาไว้ทำอะไรได้หรือเปล่านะ แล้วเรา แล้วเรา แล้วกระดานชอล์กนี่ตรงไหนคะ ตรงนี้ไม่ได้เนาะ ไม่ไหวเปิดไม่ออกเลย ถ้างั้นก็ต้อง รู้สึกเกมนี้จะวิ่งไม่ได้นะพี่กิ๊ฟลองกดชิป <laughs> มันกด ต้องรีบหาทางออก หวังว่าจะไม่หลงซะก่อนนะ นั่นไง ประตูใหญ่ๆบานนั้นต้องเป็นทางออกแน่เลย มันต้องโดดอะไรไล่แน่เลยค่ะ ตูล็อก เนี่ย ตรงนี้เป็นทางออกของอาคาร แต่ว่ามัน อู้ มีภาพแบบภาพตัดด้วยนะคะ แผ่นไม้หนาถูกตอกด้วยตะปูไว้ เพื่อปิดทางเข้าออกอาคารนี้ ตามประกาศที่เราอ่านจากในห้องเรียนเมื่อกี้ ที่นี่คงจะเป็นสองอาคารหลังที่ว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรบรรยากาศรอบตัวของเรา มันก็หนักอึ้งขึ้นมาทันที การหายใจเริ่มลำบากขึ้น ความหนาวเย็นเยือกปกคลุมไปทั่วตลอดทางเดินอาคาร สมเข้ากับความวังเวงจนน่าขนลุก ที่นี่มันอย่างกับบ้านผีสิงไม่ผิดเพี้ยน อุตส่าห์เจอทางออกอยู่ใกล้ๆแท้ๆ แต่กลับไปไหนไม่ได้อย่างนั้นหรอ บ้าชะมัดในอาคารโรงเรียนซอมซ่อแบบนี้ จะมีทางออกอยู่อีกไหมนะ รู้สึกไม่ค่อยดีกับที่นี่เลย ต้องรีบหาทางออกแล้ว เพียงเสี้ยววินาทีนั้นเราก็รู้สึกได้ทันที ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยสินะ อืม ถ้าตามปกติแล้ว <laughs> ทำไมเราถึงรู้ล่ะว่าไม่ได้มีแค่คนแค่เราอะเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้ได้แฮะ ลองมาทางนี้ก่อนได้ไหม โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาห้องนี้ก่อนก็ได้ ทำไมมันมีรอยเลื่อนนะ <laughs> ได้รับดินสอชอล์กสองแท่ง ตรงที่เปิดหน้าต่างมีรอยแดงๆเปื้อนเต็มเลยอ่ะ โอ้ my god บนกระดานมีชื่อใครก็ไม่รู้เขียนเต็มไปหมดเลย น่าจะมีอะไรเอามาเขียนได้นะ เขียนสิ เขียน ต้องกด item เหรอ เอ่อ item ดินสอชอล์ก อ้าว <laughs> แล้วไม่ save อ่ะ ยัง save ไม่ได้เหรอ เอ๊ะทำไมมันใช้ไม่ได้อ่ะ เช save ไม่ได้อ่ะ <laughs> เอ๊ะหรือเราต้องใส่ มันก็ใส่ไม่ได้นะคะ มันเหมือนติดตัวไว้เฉยๆอ่ะ ไปะ อ่ะลองขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ประตูล็อก โอ้บานเดียวนี่ก็ไม่น่าเข้าได้นะ มีของเหลวและบางสิ่งเป็นก้อนนิ่มๆสีแดง ปกคลุมไปทั่วประตูนี้จนเปิดไม่ออก ไอ้ของแดงๆพวกนี้มันคืออะไรกันแน่นะ ประจำเดือนแน่นอน เฮลบูบอยก็ได้ อะ ประตูนี้มัน มีตะปูขันล็อกไว้อะ เอ่อ ประกาศปิดโรงเรียนชั่วคราวประจำปีการศึกษา สองห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ โรงเรียนมาโนชบูรณาปรัชญาการยังไม่มีกำหนดเปิดเรียนครั้งต่อไป เนื่องจากโรคระบาดร้ายแรงในตอนนี้ทำให้รัฐบาลประกาศให้สถานศึกษาหลายๆแห่งปิดตัวลงไปก่อน และยังไม่มีประกาศเปิดเรียนครั้งต่อไป โอ้โควิดหรือเปล่า <laughs> โควิดแน่นอน ใช่ไหม นี่คือเรื่องราวของโรงเรียนหนึ่งที่ เอ่อ ติดโควิด บนกระดานมีใครชื่อเขียน <laughs> แล้วเขาจะ save ไม่ได้อ่ะ หรือว่า แบบ demo คือยังไม่ได้ให้ save เป็นไปได้ไหมคะ อาจจะเป็นอย่างนั้น อ่ะ ไปต่อ พระผู้เป็นเจ้ารักมนุษย์เราเสมอต่อให้เราเป็นคนบาปก็ตาม เพราะบาปทั้งหมดของมนุษย์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ล้วนถูกชะล้างด้วยการตายของพระเยซู ท่านยอมลงมาที่โลกของเราเพื่อไถ่บาปให้มนุษย์ทุกคน พี่กิฟไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลักการนั้นเท่าไหร่นะ อุ๊ย เจอคนแล้ว นักเรียนชาย นั่นมัน ไปตามไปเร็ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ไปเร็วเข้า เดินเดินไม่ออก อ้าว เมื่อกี้นี่มันคนใช่ไหมนะ มีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ แล้วก็ชุดเมื่อกี้มันนักเรียนกันเหรอ นักเรียนแน่นอนค่ะ ใต้โต๊ะนี้มีกล่องอุปกรณ์งานช่างอยู่ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะ แต่ว่าไขควงหายไป เด็กคนเมื่อกี้เอาไปหรือเปล่านะ save อีกไม่ได้เหรอ ถ้ามัน save ไม่ได้จริงๆนะคะเนี่ยพี่กิฟไม่รู้ทำไง ไม่ได้จริงๆอะ อ๋อ <laughs> ไอของสีแดงๆพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ เมื่อกี้เขามาทางนี้จริงนะ เอาแต่ว่าเขามาทางนี้แล้วเขาหายไป ยังมีตัวตนอยู่หรือเปล่า อุ๊ย ไอ้รอยแดงๆนี่ตอนแรกมันมีอย่างนี้ไหม เอ่อ ข้างหน้าเหมือนจะมีทางขึ้นไปชั้นสาม แต่ตัวพวกนี้มันกองปิดทางเอาไว้เลยผ่านไม่ได้ แต่ช่างมันเถอะที่แบบนี้เราก็ไม่ได้อยากเดินเยอะอยู่แล้วด้วยอ่ะ อืม ไปไม่ได้เหรอ ถ้างั้นเดินย้อนกลับไปทางเดิม อ๋อเจอแล้ว นายคือเด็กที่อยู่ในห้องเรียนเมื่อกี้ใช่ไหม หืม ไฟที่นี่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เลยมองไม่ค่อยเห็นหน้าเขา เดินเข้ามาใกล้แล้ว เป็นผู้ชายหุ่นหมีด้วยนะคะ น้องฟานเขาชอบวัดสเปคเขาเป็นผู้ชายหุ่นหมีนะแหม จะจะทำอะไรน่ะ อะไรครับ เอ๊ะ นี่พี่เป็นคนใช่ไหมอ่ะ ถามอะไรของนายเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าใช่อ่ะ อะไรกันน่ะ เพื่อนใหม่รอบนี้เป็นผู้หญิงงั้นเหรอ โอ้ อันนี้หัวเกรียนหรือหัวสีเทา หัวเกรียน น่าจะหัวเกรียนนะคะ อย่างนี้ มาจนถึงที่นี่ได้โดยไม่เป็นอะไรเลยงั้นเหรอ เก่งเหมือนกันนี่หว่า พวกนายเป็นใครอ่ะ แล้วที่บอกว่าเราไม่เป็นอะไรเลย หมายความว่ายังไงอ่ะ ใจเย็นๆก่อน แล้วค่อยค่อยถามก็ได้นะ ที่ห้องนี้ปลอดภัยไม่ต้องรีบหรอก พี่ชื่อเฟรม ส่วนไอ้หนูอมยิ้มข้างๆนี่ชื่อลูกอมนะ พวกเราเป็นคนที่ติดอยู่ในอาคารนี้เหมือนกับเธอนั่นแหละ แต่ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะและอายุเท่าไหร่ ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าพี่โดยที่ยังไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ละเราชื่อนุ่น อายุจำไม่ได้อ่ะ เหมือนกันเลยนี่นา เธอคงจำได้แค่ชื่อของตัวเองละสินะ ขอโทษที่เรียกแทนตัวเองว่าพี่นะ พอดีมันติดปากน่ะ แต่ว่าผมคงจะมีน้องอยู่ที่บ้าน ก็เลยติดเรียกแทนตัวเองแบบเนี้ย ไม่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ไม่รู้อายุเราไม่ซีเรียสอ่ะ แต่ดีจังเลยนะที่ได้เจอคนอยู่ที่นี่ คิดว่าจะจะเดินคนเดียวแล้วซะอีกอ่ะ ว่าแต่ทำไมนุ่นถึงตามลูกอมมางั้นเหรอ ตอนแรกตั้งใจจะหาไขควงมาเปิดประตูห้องนี้น่ะ ในห้องเรียนมีกล่องเครื่องมือเห็นเด็กคนนี้วิ่งหนีไปพอดี ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเปิดที่นี่น่ะ ขอโทษครับ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่คนน่ะ ไม่ใช่คนเหรอ จริงด้วยสิ ผู้นายพูดเรื่องไม่ใช่คนมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว หมายถึงอะไรเหรอ แสดงว่าเธอยังไม่เจอสินะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองจนได้เห็นชัดๆเนี่ยแหละ นี่กำลังพูดถึงอะไรอยู่น่ะ ปีศาจน่ะ อะไรนะ เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ที่นี่ถูกสร้างขึ้นด้วยความเชื่อของคนหลายๆคนน่ะ ความเชื่อที่จับกลุ่มเป็นก้อนแล้วเกิดเป็นโรงเรียนขึ้นมา บางสิ่งกำลังอาศัยจิตที่อ่อนแอของเราเพื่อดึงให้เราเข้ามาที่นี่ พอจะเข้าใจอยู่หรอก แต่ที่นี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอ เป็นเรื่องจริงแน่นอน เพราะเธอยังไม่เคยเจอสิ่งนั้นก็เลยเชื่อยากอะนะ ไปด้วยกันดีกว่านะ จะได้ช่วยกันดูหลายๆทางอะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าที่นี่ถูกสร้างขึ้นด้วยเรื่องเหลือเชื่อขนาดนั้น พวกเราจะยังออกไปได้อยู่งั้นเหรอ ตอนนี้ยังไม่รู้วิธีออกไปหรอกนะ แต่ถ้าหากเข้ามาได้ยังไงก็ต้องออกไปได้สิจริงมา น่ะนั่นสินะ ไปกันเถอะ โอ้โห อย่างแมน ทุกคนเฟด ทุกทุกคนเฟดรวมเข้ามาในร่างเลยนะ อะอะไรน่ะ โอ้โอ ไม่ เรายัง แล้วเรา save ไม่ได้ด้วยนะ คือเกมเหมือนเป็น demo ใช่ไหมคะ คือยังอาจจะยัง save ไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ เวลาต้องรีบหนีแล้ว เอ้า วิ่งหนีอย่างงี้เหรอ เอ้ย ประตูใหญ่ รีบไปที่ประตูใหญ่แล้วเข้า ไม่ได้นะ ประตูมันล็อกอยู่ ต้องเข้าห้องเรียนตรงนี้ก่อนนะ ครับสีขาว ยังไงต่อ สว่างสว่างไปหมด มองอะไรไม่เห็นแล้ว ช่วยด้วยเรายังไม่อยากตาย ช่วยด้วย ฮะ รับเชื่อ รับเชื่อพระเจ้าสี่ท่านรอช่วยเธออยู่ รับ รับเหรอ รับแต่ไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม รับเชื่อพระเจ้าสี่ท่านรอช่วยเธออยู่ คือ คืออะไรวะ รับช่วยอะ อ๋อ save ได้แล้ว พี่นุ่น พี่นุ่น ใคร ใครเรียก โรงพยาบาลเหรอ พี่นุ่นครับ พี่นุ่น โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนอะ โอ้ โรงพยาบาลแน่นอน ผมเดินดูรอบๆแล้ว เหมือนจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเหรอ พวกเราออกมาได้แล้วเหรอ อืม ผมคิดว่างั้นนะ เฟรมล่ะ เฟรมไปไหนแล้วอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ บางทีเราน่าจะลองไปหาทางออกข้างนอกดู นนั่นสินะ เมื่อกี้อย่างกับฝันไปเลยแฮะ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีอยู่ในมาอยู่ในที่แปลกๆแบบนี้ได้จริงๆ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่ได้ออกมาได้อะจะว่าไปก็หิวๆแล้วแฮะ ไปกันเถอะ ไปหาเฟรมแล้วก็พากันไปหาอะไรกินด้วยกันดีกว่าเนาะ เอ๊ะทำไมต้องหน้าแดงด้วยวะ ครับผม หน้าแดงทำไม เดี๋ยวขอสำรวจห้องนี้ก่อนนะคะ เอ ประตูห้องน้ำล็อกอยู่ใครอุจิอยู่หรือเปล่า กลับมาแล้วจริงๆงั้นเหรอ ทำไมถึงยังจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเลยล่ะ พี่นุ่นครับ หืม ใคร อะไรนะครับ อ้าว นายเป็นใคร ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลย พี่นุ่น เวละความทรงจำมันกำลังค่อยๆหายไป เอา แย่แล้ว เอา ทำไมความทรงจำหายไป โอ้เสียงลิฟต์ค่ะ มีใครกำลัง เฉย ทำไมเจ็บกลางกระบาลจังเลยวะ ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้สายแดงๆนี่มัน โรงพยาบาลเหรอ เราอยู่ที่นี่ได้ยังไงน่ะ โอ๊ย อยู่ๆก็ปวดหัวขึ้นมาเลย นอกจากชื่อตัวเองจำอะไรไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นก็จำไม่ได้ แม่งเอ้ย เดินหาทางออกจากที่นี่ดีกว่า อะไรอะ เลือดเหรอวะทำไมมันสาดไปทั่วแบบเนี้ย โอ้ เปิดประตูไม่ออกเหมือนจะโดนของขยะของแย่ๆพวกนี้ดึงเอาไว้อะก้อนเชี่ยอะไรวะเนี่ยหน้าขยะแขยงชิบหายเลย โอ้ ประตูล็อกอ่ะ อ่าวิ่งไม่ได้เลยนะคะเกมนี้เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆกดไปวันนี้ก็ประตูล็อก อ่านเอกสารก็ไม่ได้นะคะเปิดประตูไม่ออกเหมือนจะโดนของใหญ่ๆพวกนี้ดึงเอาไว้ โอเค เอ้ย ประตูล็อกอีกแล้วนี่เดินมาไกลแล้วนะ อ๋อนี่ไงเจอสุดทางละ เหมือนจะเป็นประกาศบางอย่างรอยแดงๆเปื้อนเต็มไปหมดเลย เหตุการณ์ยิงกันในโรงพยาบาลเมื่อวานทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหาย ทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจต่อครอบอะไรอะคำอะไรวะ อ่านไม่ออกแล้วอะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไร อะไรอะ อะไรอยู่ข้างบนนะจิ้งจกอะ ซุบซิบซุบซิบสงสารเด็กคนนั้นจังเลยนะ เห็นว่าหลอดลมทะลุเลยล่ะ โอ้ my god อย่างน่ะ อุ้ย เชเชี่ย เมื่อกี้นี่มันตัวอะไรวะ ฮะ เสียงกรประตู เปิดประตูไม่ออกเหมือนจะโดนของใหญ่ๆพวกนี้ดึงไว้ เอาแล้ว กรประตูไหน อะไรวะเปิดได้แล้วฮะ โอ้โห แล้วมันมีไอ้นั่นอยู่อ้าว <laughs> แม่งเอ้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ประตูห้องน้ำล็อกนะคะ อ่ะ กระดาษเปล่า เอาไว้จดอะไรหน่อยแล้วกันนะ ได้รับกระดาษโน้ตสองแผ่น อุ๊ยซาวอะไร ซาวอะไรแทรกขึ้นมา เสียงกลอนประตูอีกแล้ว ไปนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เธอต้องกลับไปทางเดินค่ะ ไปทางเดิมนะปะ ห้องไหนปลดล็อกอะ เอ ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ไม่ เราไม่รู้นะคะ ห้องไหนแล้วเพราะนั้นต้องเดินเช็คไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าห้องไหน ประตูมันแง้มไว้นิดนึง เสียงประตูเมื่อกี้น่าจะมาจากห้องนี้นะ โอ้โห เปิดลิ้นชักไม่ได้ เราสนไม่ได้เลยเหรอ หน้าคอมมีอีเมลขึ้นอยู่ ไอ้หมอนรกนั่น ดีแต่ว่าคนอื่นจริงๆ ตัวมันเองก็มันเป็นคนใช้ล็อกเกอร์ด้วยกันแท้ๆ ของของมันก็มีเยอะกว่าของคนอื่นด้วยซ้ำ ทำเป็นพูดดี ตู้เล็กก็ทำเป็นหวง เฮ้ ที่หน้าจอมีอีเมลขึ้นอยู่ อย่าไปว่ามันนักเลยพี่โชค ไอ้นัทอ่ะ มันปากเสียงงี้แหละ ฉันพอจะสนิทกับมันอยู่บ้าง ก็เลยรู้ว่ามันเก็บกุญแจไว้ที่ห้องคอมของมันทุกคืน ถ้าพี่โชคอยากจะใช้ตู้เก็บของแล้วก็บอกฉันละกันเดี๋ยวฉันไปเปิดให้ เออ อ่ะ อันนี้ เอกสารในตู้ล็อกเกอร์น่ะ เยอะไปแล้ว ดีแค่ไหนแล้วที่ผอ.โรงพยาบาลทำตู้เล็กสำรองเอาไว้ พวกคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนที่เก็บกุญแจตู้ล็อกตู้เล็กไว้นี่เอง หมอนัท อืม แล้วไงอ่ะ ทำไมต้องให้เข้ามาในนี้ด้วย อืม เข้ามาทำอะไรล่ะ อุ๊ย เมื่อกี้ลืมอ่าน ไอ้นัทมันหวงของของมันมากเลยนะ อุ๊ย อะไรอ่ะ ฮะ เมื่อกี้ไม่ได้หูแว่วแน่ๆ เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนแรกมันยังกดไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมคะ อืม อันนี้ อันนี้อันเดิมเนาะ เปิดลิ้นชักไม่ได้ แล้วเราต้องเอากุญแจมาก่อนเหรอ หรือยังไงอะ เดี๋ยวเราลองวนหาดูก่อนแล้วกันนะคะ มาตรงลงมันต้องไปตรงไหนต่อ กดไปติดแล้ว อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เราเพิ่งจะออกมาจากลิฟต์ไม่ใช่หรือไงนะ ไอห้องที่มันควบคุมไฟฟ้าพวกนี้อยู่จะอยู่ที่นี่เรื่อยๆหรือเปล่า ห้องต้องหาห้องควบคุมไฟฟ้าอีกเหรอ เอ่อ กุญแจห้องเมื่อกี้ก็ เนี่ย ห้องนี้มันต้องมีอะไรค่ะ มัน มันเปิดไม่ได้ ปุ่มอะไรสักอย่างมีรูกุญแจเล็กๆไว้ไขด้วย อ่า เจอละ กดไม่ติดแฮะ คงต้องปลดล็อกกุญแจมันก่อนอะ เอ่อ อุ๊ ได้รับ ได้รับของเฉยเลย เมื่อกี้พี่กิ๊ฟว่าพี่กิ๊ฟค้นไปแล้วนะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ กุญแจคัทเอาท์ลิฟต์ โอเค กุญแจจากตู้เมื่อกี้ใช้ได้พอดีเลยฮะ ยังไงต่อฮะ ลองไปดูที่ลิฟต์ดีกว่าโอเคใช้ได้แล้วไปโกน่าจะเอาที่นี่ได้แล้วมั้ง ติดใจตรงที่มันมันวิ่งไม่ได้เนี่ยมันต้องค่อยๆเดินกระดึกกระดึกกระดึก กระดึกแล้วแต่ว่าตัวละครน้องเขาถือลูกบอลไว้ทำไมวะ น้องทิ้งไปได้แล้วจังหวะเนี้ยเอาลูกบอลลูกบอลถือไว้ทำไม อ่ะฮะซื้อในห้องเมื่อกี้ทำให้ลิฟต์ใช้ได้แล้วล่ะ อืม หรือเพราะตอนแรกเราไม่ได้เช็คลิฟต์ว่ะพอไม่ได้เช็คลิฟต์ออกมาเช็คลิฟต์กลับไปมันถึงจะหาได้ เป็นไปได้ไหม เอาล่ะไหนดูหน่อยสิ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสองเหรองั้นไปที่ชั้นหนึ่งเลยดีกว่า ติ้ง ลิฟต์เปิด ผีสางสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆนานาล้วนเกิดเพราะความเชื่อ มีจริงขึ้นมาได้ก็เพราะความเชื่อ ความเชื่อของคนหลายคนที่รวมกันกลายเป็นกลุ่มก้อนทำให้เกิดกลายเป็นภาพสถานที่ขึ้นมาที่นี่ก็เหมือนกัน มันไม่ใช่โลกที่พวกเธอกำลังอยู่ อ่ะรับเชื่อพระเจ้าสิรับ รับเชื่อคืออะไรวะรับเชื่อ รับเชื่อพระเจ้าสิท่านรอช่วยทุกคนอยู่ อ้าว เช็คชื่อ อันนี้คือจบ demo ใช่ปะหรือยังไงอะน่าน่าจะจบ demo นะคะก็น่าสนใจดีค่ะยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่กิฟยังเดาไม่ออกพี่กิฟคิดว่าเด็กๆกลุ่มนี้มันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะทำให้เขาเข้ามาติดอยู่ในมิติที่เป็นแบบ ความเชื่อนี้อะไรเงี้ยเออแต่ละคนอาจจะมีปมอยู่ก็ได้เนาะ Begin NeverEnd นะคะฉบับ demo คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะพี่กิฟรอตัวเต็มอยู่นะถือว่าโอเคนะคะสำหรับเกมแรกนะคะแต่ว่าถ้าหากให้เพิ่มเติมก็น่าจะให้ตัวละครวิ่งได้หน่อยนะคะแล้วก็รู้สึกตรงจุด save ยังใช้งานไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ถ้าพี่เดาไม่ถูกเดาไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ทำให้เราตายได้เลยเนาะแล้วก็ตัวผีที่เป็นผีตุ๊กแกทำดีนะคะ <laughs> พี่พี่ชอบดีถ้าหากมันมีเยอะๆอนาคตเกมไปไกลกว่านี้อาจจะทำออกมาได้น่ากลัวน่ากลัวเยอะดีนะคะลายเส้นก็ใช้ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องซานนะคะโอเคก็ part นี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้คนทำเกมทุกคนนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย